สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมมาส่งงานตามไซต์งานก่อสร้างนะครับ วันนี้ขออนุญาตพาเพื่อนๆมาชมวิธีการทำงาน ในแบบของ เอ่อที่เรียกว่าก่อสร้างสมัยใหม่กันแล้วกันนะครับ ก็คือว่าการก่อสร้างสมัยเนี้ย ถ้าเป็นบริษัทชั้นนำที่ได้มาตรฐานนะครับ ก็จะมี ระบบ safety ที่ดีหน่อยก็คือมี คณะกรรมการความปลอดภัยควบคุมดูแลทุกขั้นตอนเลยนะครับ ตั้งแต่การถอยรถเข้ามาเนี่ย ตั้งแต่การ ทุกวากระเบียดนิ้วก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้เขาก็กำลังจัดเตรียมที่จะยกของจากรถผมแล้วล่ะนะครับ ก่อนที่จะยกของออกจากรถผมก็ได้เดินตรวจดูรอบรถของผม รอบหนึ่ง เพื่อเป็นการ ป้องกัน ไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเลยแม้แต่นิดเดียวจากเรานะครับ จากฝ่ายเรา พอผมดูในส่วนของผมเรียบร้อยแล้วผมก็จะถอย ออกมาอยู่ห่างๆแล้วให้เขาจัดการกันเองนะครับ หลังจากนี้ ก็เป็นส่วนที่พวกเขา จะต้องดูแลกันเองทั้งหมดนะครับ เครนตัวนี้ ระบบ safety ของเขาก็คือ ใช้วิทยุสื่อสารกันนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าใช้วิทยุสื่อสารกันอย่างเดียวนะครับ มีสามคนที่คอยเป็นหูเป็นตาแทนคนขับที่อยู่ด้านบนนะครับ คนขับที่อยู่ด้านบนเนี่ยจะมองไม่เห็นอะไรเลย ใช้ คนสามคนเนี่ยนะครับ เป็นหูเป็นตาให้ คือคนชั้นบน คนชั้นกลางนะครับ แล้วก็จะมีคน อยู่ที่ตัวรถอีกคนหนึ่ง ที่คอยกำกับดูแลเครนตัวนี้นะครับ สามฝ่ายประสานงานกัน กับการยกของก็คือว่าไม่ให้มีความผิดพลาดเลยแม้แต่ แม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวประมาณนั้นนะครับ ในความหมายของระบบ safety ของเขานะครับ ข้อดีก็คือทุกคนที่ได้เข้ามาทำงานที่นี่ก็จะได้รับความปลอดภัยนะครับ แผนกไหนทุกแผนกไม่ว่าจะเป็นกรรมกรหรือว่าจะเป็นช่างหรือว่าจะเป็นฝ่าย ทุกฝ่ายนะครับ จะได้รับความปลอดภัย แต่ว่าข้อเสียของมันก็มีบ้างนะครับ ไม่ใช่ไม่มี ก็คือการทำงานช้านะครับ อย่างเช่นผมมาส่งของรอบนี้ ผมมาส่งของตั้งแต่ก่อนเวลานะครับ เจ็ดโมง เจ็ดโมงผมมาถึงแล้ว ถึงตอนเที่ยงตอนบ่ายผมก็ยังยกยกของแค่นี้ไม่เสร็จนะครับ เนี่ยมืดแล้ว ใช้สปอตไลท์ส่องแล้วนะครับ สปอตไลท์สามดวงนะครับ เอามาส่อง ต้องใช้ถึงสามดวงเพื่อความปลอดภัยอีกแล้วครับ นะ ผมชื่นชมนะครับ เขาลงทุนนะครับ เขาลงทุนกับทุกอย่างเพื่อความปลอดภัย เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายมันต้องแพงแน่นอนนะครับ มันต้องแพง ตอนนี้เปลี่ยนจาก tower crane เป็นรถ mobile crane มายกแทนนะครับ เพื่อว่าจะได้เร็วขึ้น นะฮะ เขาให้ผมมารอตั้งแต่เช้า เขาก็รู้สึกว่าเขาจะเกรงใจผมแล้วมั้งเขาเลยเปลี่ยน เปลี่ยนให้รถโมบายเครนมายก นี่ก็เป็นชิ้นสุดท้ายแล้ว ที่ยก ก็เวลาประมาณสัก ทุ่มกว่าๆเกือบสองทุ่มกว่าๆนะครับกว่าผมจะยกเสร็จเนี่ย ก็ ที่เอามาให้ดูไม่ใช่อะไรครับ ก็คือว่า เขาเน้นเรื่องระบบความปลอดภัยแล้วเขาต้องจ่ายแพงๆแต่พวกเราเนี่ยก็ควรจะเอา ตัวอย่างนะครับทำอะไรก็ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ